อ้าวลืมไปเลยว่าฉันไม่มีเงินหยอดตู้ อ้าวไม่มีเงินหยอดตู้แล้วมาที่ตู้โทรศัพท์ทำไมอ่ะ ฉันไม่รู้หรอก ไอ้ฉันละเบื่อนายจริงๆเลยการ์ตูนเมาส์โอ้ดูนั่นสิ ฉันเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนท้องฟ้าด้วยล่ะ ไหน เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นมันอยู่ตรงนี้ โอ้ นั่นไงมันอยู่ข้างบนนั้น การ์ตูนเมาส์นายมองเห็นมันไหมโอ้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 มันดูดฉัน เนอโป้ เนอโป้ การ์ตูนเมาส์ช่วยฉันด้วย มันดูดฉันเข้าไปแล้ว โอ้โอ้ปากของมันใหญ่มากๆเลย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยเนอโป้ที
อยากกินอีกอ่ะขอหม่ำอีก
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งและในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเจ้าสิ่งประหลาดที่มันมาจากท้องฟ้าเจ้าสิ่งนั้นก็คือเจ้านี่เลยมันชื่อว่า Meatball ดูสิครับหน้าตามันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เลยใช่ไหมครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยมันไม่ขยับเลยสักกระติดเดียวอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปส่องข้างในกันนะครับว่ามันมีอะไรขออนุญาตนะครับคุณ Meatball เอาละครับจับตาดูให้ดีนะครับคุณผู้ชมผมจะค่อยๆเหาะเข้าไปใกล้ๆปากของมัน ขออนุญาตนะครับโอ้โหฟันของมันเนี่ยเรียงซี่สวยมากๆเลยนะครับเอ๊ะดูเหมือนว่ามันจะมีฟันทั้งหมด2ชั้นนะชั้นที่1แล้วก็มีชั้นที่2ชั้นข้างในเนี่ยรู้สึกว่าฟันมันจะเขนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกครับขอเปิดไฟฉายก่อนโอเคเข้าไปข้างในกันเถอะโอ้โหข้างในนี้ มีเส้นเลือดเต็มไปหมดเลยครับ ตรงด้านนี้คือบริเวณเหงือกของมันแล้วดูผิวของท้องมันสิ โอ้โห มันน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ยทะลุออกไปนอกตัว ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเหมือนผนัง โอ้โหผมดูแล้วรู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับและนั่นก็คือด้านในของ Meatball ตอนนี้มันไม่ขยับเขยื้อนเลยบางทีมันอาจจะกำลังหลับอยู่ก็ได้ นั่นนายทำอะไรนะการ์ตูนด็อก อ้าวคุณยายแกรนนี่สวัสดีครับ คราวที่แล้วไม่เข็ดเหรอฮะที่ไปส่องตัวนั้นน่ะ ไม่หรอกครับมันเป็นหน้าที่ของผมอ่ะ เอ้ยรีบตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะเราต้องรีบไปจากที่นี่เร็วเข้าการ์ตูนด็อกตามมา อะไรกันเฮ้ยมันหายไปแล้วนะครับคุณผู้ชม เอาไงดีงั้นเดี๋ยวผมรีบตามคุณยายแกรนนี่ไปก่อนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้สึกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยแผ่นดินมันไหวมากๆเลยโอเคครับเราไปหาคุณยายแกรนนี่กันดีกว่า
หม่ำอีกอยากกิน ที่กินไปยังไม่อิ่มเลย เฮ้ยข้าหิว ข้าอยากกินบะหมี่ ขอเป็นบะหมี่เนื้อโป้บะหมี่หมาก็ได้เอ้ยข้าชอบกินแมวด้วยนะ
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าไปส่องปากมันเอ้ยการ์ตูนด็อกนะดื้อเหมือนไซเรนเฮดไม่มีผิด เดี๋ยวก่อนนะครับคุณยายผมไม่ได้ดื้อนะครับ ดื้อยังไงก็ดื้อ ดื้อจริงๆด้วย คุณยายครับเดี๋ยวผมขอออกมาสำรวจด้านนอกก่อนนะครับโอ้นั่นไงผมเห็นแล้วเจ้าตัวประหลาดนั่นมันอยู่ข้างบนนะครับคุณผู้ชม โอ้โหมันกำลังขยับปากด้วยเหมือนมันกำลังร้องเพลงนะครับ
โดเรมี
ดูสิครับมันขยับตัวแล้วโอ้มันขยับตัวแล้วครับคุณยาย จะบ้าเหรอไปรอมันทำไมเล่าดันนะ นั่นนะสิคะเพราะเราตายกันหมดแน่เจ้าตัวนี้มันน่ากลัว ใจเย็นนะครับคุณยายมันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกเดี๋ยวผมจะออกมาดูมันโอ้คุณยาย นี่มันอะไร โอ้ยคุณยาย ทุกคนคะตอนนี้นะคะการ์ตูนด็อกเนี่ยทำให้ Meatball โกรธแล้วแล้วดูสิเวลาที่โกรธเนี่ยพ่นไฟออกมาได้ด้วยโอ้โหแล้วอย่างนี้การ์ตูนด็อกกับพี่จะรอดไหมคะเนี่ยคุณยายครับคุณยาย ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉันนะ เราขาดกันต่อจากนี้อย่าได้เจอกันอีกเลย หัวฉันโอ้โห สภาพแย่มากอะทุกคนตอนนี้โอ้โหคุณยายของเราสลบไปแล้วนะคะ ต้องให้การ์ตูนด็อกของเรานะคะจัดการ Meatball ผู้โกรธเกรี้ยวกราดอยู่ตอนนี้ แล้วดูเฮ้ยนั่นฮัทนี่ว่าฮัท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 ช่วยด้วยช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมครับ นั่นไงโอ้โหดูสิมันเหมือนกับว่าจะปล่อยพายุหมุนออกมาเลยโอ้ฮัทครับมันมาแล้ว
อะไรนะ
ฮัทครับช่วยที
โอ้แย่แล้วมันเผาฉันมันเผาฉันเอ้ยฉันไม่อยากโดนเผา
โอ้โหทุกคนคะมาดูกันว่า Meatball กับฮัทเนี่ยใครจะเป็นคนชนะนะคะแต่ดูสภาพแล้วนะคะฮัทของเราเนี่ยไม่น่ารอดหรอกทุกคนแต่ก็พยายามต่อสู้อยู่นะคะโอ้โห Meatball มันพ่นไฟมาตลอดเลยทุกคนโอเคค่ะมาดูกันว่าใครจะชนะโอ้โหฮัทไม่รอดแน่งานเนี้ยดูดิเฮ้ยดูปากมันดิปากมันยุบยุบอ้าวเฮ้ย ฮัทชนะเฉย ขอบคุณนะครับคุณฮัท
เฮ้ยนายใช่ไหมที่เราล่อมันออกมานี่นะนี่นะนี่นะ ฮัทไม่ไหวแล้วนะปกติฮัทไม่พูดแต่วันนี้ฮัทจะพูดแล้วว่าฮัทไม่ไหวอะนะ
ใจเย็นก่อนครับคุณฮัทผมไม่ได้ตั้งใจผมแค่จะถ่ายทำวิดีโอไปลง YouTube
แล้วใครสั่งให้นายไปปลุกมันนี่นะนี่นะนี่นะโอ้คุณยายแกนี่สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีอีกตัวนึงว่ะทุกคนมันยังไม่ตาย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้ยร้อน
มาดูกันว่าการต่อสู้ครั้งนี้ฮัทจะชนะเหมือนเดิมหรือไม่อุ้ยพี่ชอบปากมันจังเลยทุกคนเวลาปากมันขยับขยับดูดิน่ารักอะดูอวบอวบอวบโอเคทุกคนมาดูกันว่าฮัทจะชนะหรือไม่โอ้ฮัทจัดการได้อีกแล้วทุกคนสุดยอดฮัทโคตรเก่ง
ฮัทจะไม่ยอมปล่อยให้การ์ตูนด็อกทำเรื่องแบบนี้อีกแล้วเฮ้ยกลับมานี่เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิฮัทเฮ้ยโอเคครับทุกคน วันนี้นะครับมันยังไม่จบเท่านี้ผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว การ์ตูนด็อกคิดอะไรดีๆออกหมายความว่ายังไง ทุกคนไม่อยากรู้หรอครับว่าระหว่างที่ คุณเฮดตัวแม่กับคุณ Meatball ใครจะเป็นคนชนะหรือว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดนะ
ไม่ต้องอธิบายก็รู้ว่าฉันเก่งที่สุดอยู่แล้ว มาสู้กันดีกว่าครับคุณแม่เฮด
เอาละเริ่มการต่อสู้ได้ โอ้โหทุกคนดู Meatball พยายามพ่นไฟนะคะแล้วก็โจมตีบริเวณขาค่ะแต่ว่าคุณแม่เฮดของเรานะคะก็ไม่ยอมแพ้ใช้ skill ทั้งหมดที่มีจัดการไปเลยโอ้โหเฮ้ยปล่อยอะไรมา เดี๋ยว Meatball ของเราเป็นยังไงหายไปแล้วค่ะทุกคนอ้าวซวยละซวยละ <laughs> คุณแม่เฮด ซวยแล้วทุกคนตอนนี้นะคะคุณแม่เฮดดูเหมือนจะโกรธมากแล้วก็หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วโอ้โห โกรธมากจริงๆด้วยเอาละค่ะทุกคนถ้าใครชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยวันนี้ขอตัวโอ้โห คุณแม่เฮดปล่อยลูกสมุนออกมาแล้วโอ้อย่าเพิ่งเข้ามาขอตัววิ่งหนีก่อนแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย